เผาบ้านได้ไหม เผาฟืนได้ไหมครับ เผาป่าได้ไหมครับ เผารถได้ไหม เผาศพได้ไหม ไฟนี้ มันเปรียบเสมือน พลัง ความเชื่อของคุณครับ คุณมีไฟครับคุณทำอะไรก็ได้เพื่อนครับ แค่ไฟนิดเดียวครับถ้าวัดเป็นตารางนิ้วนั่นหนึ่งไม่กี่เซนเอง แต่มันไปจุดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันลามได้เป็นหลายร้อยไร่คุณเชื่อหรือไม่เชื่อเพื่อนครับ เหมือนกับเราครับ วันนี้มาเจอโอกาสครับ อยากประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อนครับ คุณจะทำเท่าไหร่ก็ได้ครับ คุณอยากมีชีวิตแบบไหนก็ได้ถ้าแค่คุณมีไฟครับ แต่รู้ไหมครับไฟไฟนี้ ใครบางคนอยากประสบความสำเร็จครับแค่ลมปากใครก็ไม่รู้มาโม่เป่าให้คุณคุณก็ดับไปแล้ว น้ำซ้ำอยากทำธุรกิจครับ แทนที่จะมาถามมืออาชีพกลับไป search ใน Google ไบเนตยูเนนโกดีไหมมีคนตอบว่าไม่ดีอย่าทำเขากลับไปเชื่อ จริงหรือไม่จริง คุณมาเจองานเวียนแบบนี้เห็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วแล้วไปถามคนข้างบ้านคนที่ไม่ได้งานเวียนเขาบอกว่าไม่ใช่และคุณก็เชื่อไฟคุณก็ดับสมควรแล้วที่คุณจะไม่รวย จริงหรือไม่จริง เติมไฟใหม่เพื่อนครับ ไม่มีระบบไม่ลามไมโครโฟนออนไลน์นะ เราอ่านหนังสือทำไมเพื่อนครับ ท่านถือเทียนให้ผมหน่อย เราอ่านหนังสือทำไมครับ เราฟังซีดีทำไมครับเราอยู่ในบรรยากาศทำไมเรามาปรึกษาหารือทำไมครับ เราอยู่ในแบบนี้เพื่อเรากำลังมาสร้างเกาะให้ไฟยังอยู่กับเราจริงหรือไม่จริงครับ ทำไม่ได้ดับไหม ดับครับ แก๊สจะหมดแล้วนะครับ พี่เคยดูถูกคนไหมครับ เคยมีคนว่า เคยไปพูดกับคนว่ามึงทำไม่ได้หรอกเคยไหม ถ้าไม่เคยลองบนเวทีสักครั้งน่ะ ลองพูดสิทำไม่ได้แล้วเป่าเลยครับ เป่าให้แรงครับ โอเคพอแล้วครับเดี๋ยวจะเป็นลมก่อน โอเคเอาลองเป่าสิครับ นี่คือมืออาชีพครับยังไงก็ไม่ดับเพื่อนครับดังๆเลยเพื่อนครับ เรามาอยู่ในห้องนี้ครับแต่ผมจะบอกให้ครับเคล็ดลับ ที่ง่ายที่สุดครับ เราอย่ามาอยู่กับคนกลุ่มนี้ครับเราอย่าเสียเวลามาสร้างเกาะกลุ่มนี้ครับถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จครับ เดินหนีพวกคิดลบไปไกลๆจริงหรือไม่จริง ผมไม่ได้ว่าสองคนคิดลบนะแต่ผมกำลังสื่อสารว่าใครบางคนกำลังมาดูถูกคุณอยู่คุณอย่าเสียเวลาไปต่อสู้ไปพิสูจน์กับใครบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณจริงหรือไม่จริงครับ ออกไปอยู่ไกลๆครับเอาไฟคุณให้มีสร้างองค์กรมันโตรวยปีนี้ไปเลยดีไหมอ้าวผมพูดทุกคนดังๆเลยโอเคขอบคุณทุกท่าน